ทีก้าทีก้า ไปเร็ว เรารีบไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราไปสายหรอก โอเคสตรีท ไปไปไปเร็ว เดี๋ยวมันจะ delay ก่อน ไปเร็วไปเร็ว เข้ารถไฟกัน ฮึบ นั่งตรงไหนดีทีก้า ตรงนี้ละกัน ฮึ ทีก้านั่งด้วย เอาของไปเก็บก่อน เราจะไปโอเคสตรีทกัน พี่นิชาทีก้าปวดฉี่ ไปเร็วกลับมาให้ทันนะ รถจะออกแล้วนะครับ ฮ่า ลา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  ถึงยังนะ ฮ่าเสร็จแล้ว เอ๊ะ ไปทางไหนน่ะ เอ๊ะ รถไฟตรงนู้นหรือเปล่านะ รถไฟมานี่แล้ว ออมเล็ตไอซ์แลนด์ เข้ามาในรถไฟแล้ว เอ๊ะ คนอื่นหายไปไหนนะ ลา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  เอ๊ะ พี่นิชากับ พี่คนสวยคนนั้นน่ะ หายไปไหนล่ะ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นรถไฟคนละสายกันนะ พี่นิชา อย่าบอกนะว่าทีก้าไปคนละสายกับพี่นิชาละเนี่ย แล้วก็จะไปคนละเมือง ได้ยินอยู่ว่าไปออมเล็ตไอแลนด์ ไป เมืองไข่เจียวที่มีทะเลที่เราเคยไปกับพ่อแม่น่ะ ส่วนพี่นิชาไปโอเคสตรีท โอ้ย ตอนแรกแทนที่จะอ่านป้าย เฮ้ย อ้าวเป็นผู้หญิงอันเนี่ยนึกว่าเป็นผู้ชาย ไอ้หนู จะไปไหนก็ไปเลย ฉันกำลังขับรถไฟอยู่ โอ้ยเดี๋ยวก็ตกทางหรอก ค่ะ โอ้ย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย <laughs> ทำยังไงดีล่ะ ทีก้าหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ตื่นมาก็โดนออกจากรถไฟเลย พอออกจากรถไฟก็หาทีก้าไม่เจอ ถามพี่พนักงานหลายคนแล้วเนี่ย เขาก็ยังไม่รู้อีกด้วยอ่ะ น้องฉันจะหายไปไหนอีกอ่ะ ป้าช่วยหนูด้วยได้ไหมคะ ว่าไง น้องหนูหายค่ะ หนูไปนั่งรถไฟให้น้องไปเข้าน้ำหนูก็หลับไปสักพักเลย ตื่นมา ก็ถึงสถานถึงที่เนี่ยแล้วอะโอเคสตรีทหนูก็เลยออกมาเลยเนี่ย น้องก็หายไปไหนไม่รู้อ่ะ โอ้ยป้าจะให้หนูทำไงดีเนี่ย โอเคสตรีท ออมเล็ตไอแลนด์ ตอนนี้ทาทีกาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่ามาเครื่องบินเนี่ย เอาแล้วสวยไงล่ะทีกาเอ้ย มาไหนก็ไม่รู้เนี่ย ทำยังไงกันเนี่ย เอ๊ะ ช่องระบายอากาศเข้าไปจะไปถึงโอเคสตรีทไหมนะ อย่าเลย เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาอีก โอ้ย ไปถามพี่คนละกัน พี่คะพาไปออมเล็ตไอแลนด์ได้ไหมคะ ขอโทษนะครับ ถ้าใช้เครื่องบินไปออมเล็ตไอแลนด์เนี่ย ใช้เวลาแค่ 2-3 นาทีเองนะครับ ใช้เครื่องบินไม่ได้หรอครับ เดินไปก็ถึงแล้ว อ้าว แปลว่าไปไม่ได้หรอคะ พี่สาวหนูอยู่ที่โอเคสตรีทค่ะ ตอนนี้อยู่กันคนละเมืองเลยอะค่ะพี่ น้องเราไปถามพี่คนหน่อยนะครับ พี่คนนี้เนี่ยช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ น้องไม่มีพาสปอร์ตด้วยใช่ไหมครับ อยู่ที่แม่ค่ะ นั้นพี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ นอกจากโดนเตะออกจากเครื่องบินนะครับ เจ้ย ไปดีกว่า ถ้าเกิดว่าทีก้าขอให้พี่ เมื่อตะกี้นี้ ทีก้าอยู่ตรงนี้ ถ้าทีก้า ค่อยๆเดินไปล่ะ ฮั่นแน่ นั่นไงล่ะ แต่ทีก้าเป็นคนเดินช้าซะด้วยสิ เอาแล้วไงล่ะ ขอพี่วินนั่งซ้อนไปด้วยละกัน หลังจากนั้น ทีก้าก็เดินไต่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 แล้วก็วิ่งมา พี่นิชาบอกว่าจะมาร้านเกม ทีก้าก็มาร้านเกมสิ ทำไมเราโง่จังเลยล่ะเนี่ย ไปกันเถอะ ขอบคุณนะคะพี่วิน ยอ ป้าทำไงดีอะ เธอนั่งอยู่เฉยๆมันจะได้อะไรไหมตอนเนี้ย โอ้ย ทีก็เสียใจจังเลย ตอนแล้วจะทำน้องหายขึ้นมาจริงๆนะเนี่ย โดนแม่ตีแน่ ความเป็นจริงแล้วเนี่ย พี่นิชาไม่ได้กลัวน้องหายหรอกนะ แต่กลัวโดนแม่ตีต่างหากเล่า ไปถามป้าดีกว่า ป้า เอ้ย ทีก้า พี่นิชา พี่นิชาคิดถึงน้องมากเลยนะ เอ้าหนูทีก้าไปไหนมาล่ะนี่ อย่าบอกนะว่าอยู่รถไฟเดียวกันอะ เปล่าค่ะ หนูไปเข้าห้องน้ำแล้วหนูก็ไปนั่งรถไฟผิดสาย หนูไปนั่งรถไฟที่จะไปเมืองไข่เจียวอะค่ะ โอ้โห ไกลมากนั่นน่ะ แล้วหนูมาไงอะ ซ้อนวินมาค่ะ จ่ายตังค์ไว้เปล่า มีตังค์หมดน่ะ ทิก้า อ๋อ ตังค่าขนมที่แม่ให้ไงเล่า อ๋อ เมื่อกี้ทีก้าไปไหนมาหรอ ทีก้าก็ไป สนามบินไง แล้วทีก้าก็เดินออกมาเลย <sighs> โล่งใจไปหน่อยแต่ก็โดนแม่ด่าซะแล้ว อ่ะหนู รู้ไหมปูอะไรสีเหลือง เอ๊ะ ปูอะไรเหรอคะ ปูกระจี้ปีกกระจู ป้ามาเล่นอะไรเด็กๆเนี่ย แม่น้องไม่มาเล่นเกมแล้วกลับบ้านเถอะ ค่ะ เอ้าอะไร